สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวอาวุธในเซตของในอัปเดตอัปเดตนี้นะครับคุณผู้ชม บอกได้เลยว่าผมได้เล่นฟาร์มานานนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่ผมจะ มานำเสนออาวุธนี้นะครับ ซึ่งอาวุธนี้สามอันเนี่ยผมได้ปลดล็อกมาที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มีทั้ง skin เป็นเซตที่มีชื่อว่า Strong Strong Overlord Set นะครับคุณผู้ชม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชม เอาละครับผมก็จะมารีวิวอาวุธทั้งหมด สาม อันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม อาวุธแรกนี้นะครับก็ เริ่มจากนี่เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำอาวุธก่อนว่ามันคืออะไรสามอันนี้ที่ผมจะนำเสนอนะครับคุณผู้ชม อาวุธแรกเป็นอาวุธของเป็นปืนกลนะครับ มีชื่อว่า Strong Breaker นะครับคุณผู้ชม damage สี่ร้อยยี่สิบสาม ยิงเร็ว เก้าสิบแปด บรรจุ สามสิบห้า เดินเร็ว ห้าสิบห้า ยิงติดทะลุตัว ทำให้ติดศัตรูโจมตีแบบช้าลง แล้วก็ติด critical นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต่อไปครับเดี๋ยวส่วนอาวุธที่สองนะครับก็จะเป็นอาวุธของ Special ซึ่งมีชื่อว่า Deadly Sword นะครับคุณผู้ชมเป็นอาวุธ Special damage สี่ร้อยยี่สิบสาม ยิงเร็ว แปดสิบสอง บรรจุ ห้า เดินเร็ว หกสิบห้า ยิงติดจรวดแล้วก็ติดตามด้วย แล้วก็โดนศัตรูจะทำให้ติด slow นะครับ และอาวุธสุดท้ายก็จะมีชื่อว่า Thunder for Formula นะครับคุณผู้ชม อันนี้หากอ่านผิดหรือถูกหรือเขาต้องขออภัยด้วยนะครับ damage สี่ร้อยยี่สิบสาม ยิงยิงเร็ว หกสิบสาม บรรจุ หนึ่ง เดินเร็ว ห้าสิบห้า ยิงติดแรงโน้มถ่วง โดนศัตรูตาบอดแล้วก็ติด slow นะครับคุณผู้ชมอาวุธนี้เป็นอาวุธเป็นเป็นประเภทแบบขว้างนะครับคุณผู้ชมเป็นรูปแบบการขว้างใช่ไหม เป็นขว้างขวดสายฟ้า คือความสามารถถ้าเกิดเมื่อคุณซื้อมาทั้งหมดสามเซตนี้ก็จะได้มีความสามารถก็คือทำให้โดดสูงเพิ่ม เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มเกราะไวขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าแบบเป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมจะมามารีวิวนะครับผู้ชม ส่วนอาวุธนี้ยังผมเหลือเหลือขาดอันเดียวถ้าเกิดว่าผมขาดอันเดียวปุ๊บผมจะรีวิวต่อเนื่องนะครับผู้ชม โอเค ก็ถือว่ามีทั้งหมดสามอันนี้มันแนะนำว่ามันดียังไงนะครับผู้ชม รู้สึกว่ารอบนี้จะได้รับอัปเดตใหม่ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยมีมีเรียนติดงานเรียน ผมจะลงคลิปช่วงแบบเสาร์อาทิตย์แบบสุ่มๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็บอกไว้ก่อน ตอนนี้มีมีทั้งปืนปืนดาบ เฮ้ย ได้เราของใหม่แล้ว ปื๊บเข้าให้ปานวายุ ปานวายุ ก็ถือว่าสวยดีนะเท่ดี แต่รูปแบบการยิงปุ๊บมันจะจะมันอาจจะต้องแบบเล็งให้แม่นๆนะครับ เห็นไหม ปึ๊บโอเคงั้นทีนี้เป็นอาวุธที่สอง เมื่อกี้ผมใช้ดาบใช่ไหมแต่ทีนี้เป็นปืนกลอ่าฮ่าเอาดิ ตัวโจมโจมตีช้าลง ได้เลย อันนี้คืออาวุธนี้เป็นอาวุธขวดขว้างนะ แต่เห็นไหมแต่แต่การขว้างปุ๊บมันจะเนื้อไวเลยเห็นไหม อือ ต้องปาอย่างแม่น เฮ้ยรู้สึกว่าอาวุธบางอันแบบ มันต้องแบบเล็งแบบเล็งให้ดีๆนะเห็นไหมถ้าเกิดว่าผมก้มปุ๊บมันปาโดนเดี๋ยวโอ้ยจะตายแล้ว เกือบตายเกือบตาย อันไงแรงโดน last shot ปึ๊บยิงเข้าไปชุดผู้คุมตายซะเรียบร้อย ดาบวายุ ตาย ปืนนี้ก็เป็นปืนไฟฟ้าดีกว่าไม่ดิปืนแบบ แบบอะไรสักอย่างเป็นสายฟ้า แต่ถามว่าไม่มีนะดีนะก็ดี ขวดคว้าไปแล้วเนี่ยไหมศัตรูจะตรงแบบมองไม่เห็นเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วไปไหนแล้ววับไปวับมาอีก โดน last shot อีก ขวดขว้างเรียบร้อยขวดขว้าง หายตัว วับ อยู่ไหนอยู่ไหนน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  ตายเรียบร้อย ตายอึดอึดนี่ เอาเด้ อ่า <laughs> เฮ้ยผมรู้สึกว่าปืนพกมันดีนะแนะนำเลยใครที่ มันมีอาวุธทำให้ศัตรูโจมตีช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ควรมีคุณต้องมีนี่เลย ส่วนนี้ก็ศัตรูจะปาบอดนะครับ วับกลับไปเหมือนมีคนปล่อยยิง มังกรช่วยบังเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เก็บ ได้ของครับ ปึ๊บโอ้โหดูรูปแบบการยิงใช่ไหม เฮ้ยปุ่นฟาร์มกามปู อือหือเรียบร้อย นี่เอาดิอันนี้เป็นการตอน reload ปุ๊บเหมือนใส่ลูกแก้วแล้วก็สวมเข้าไป ฝาผ่า ดับวะอี ตาย เฮ้ยขวดปะ ขวด ขวดปานต้องแบบเห็นไหมการปาถ้าเกิดว่าผมเงยปุ๊บมันจะโยนสูงๆไงเห็นไหมลองดูดูดิเห็นไหมต้องผมต้องก้มแล้วก็ปานะถึงจะโดน อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะโยงแบบไกลๆเห็นไหม หนึ่ง สอง อืมโอเค อุ้ยพลาดพลาดพลาดไม่เป็นไร เปิดยิงเข้าไป ยิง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 เฮ้ยปืนกำปูเอาดิ กำปูเหรอ ขว้าง ไม่โดน ขว้างนี่เห็นไหมผมต้องต้องก้มดีๆถึงจะเล็งให้โดน ปึ๊บกาดหัวเข้าไปเรียบร้อย เราอึดขึ้นเราอึดขึ้น อืมมันมีออปติมัมอีกไม่เป็นไร แต้มก็ถือว่าใช้ได้นะดูแต้มแหละ ปาบยิงเข้าไป วาดบดอีกได้เนาะปานวาลี บานวายุ เริ่มเริ่มติดคำเลย <laughs> จะเรียกว่าวาลีก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นลมไง มันเป็นดาบปล่อยลม ก็จะเรียกว่าดาบวายุ เรียบร้อย ทีนี้ ผมจะลองเล่นแมมสุ่มดีกว่า วับกับ นั่นนี่ ปราบเขาให้ งงเลย ผมผมไม่พิมพ์นะเดี๋ยวพออัดคลิปเสร็จเดี๋ยวค่อยแบบ นอกรอบทีเดียว ตายยิงกาดรัว ปาเข้าไป ว่าง มันเล่นปืนระเบิด แต้มมันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว เดี๋ยวรอบนี้ให้ให้ชนะก่อนแล้วกัน ถ้าชนะนี่ก็ถือว่าพอนะ ตายเรียบร้อย เออลองใช้ดาบบ้าง ต้องยิงระยะเผาขนถอยกลับ ไม่มีดาบไม่ดีไม่มีที่แบบ พุ่งสูงๆไอ้นี่ไอ้นี่ ตาย เฮ้ยไอ้ปืนปืนไอ้ปืนแบบโซลาเฟสมันเหมือนเหมือนปืนโซลาเฟสนะผมผมเคยมีเนี่ยแต่ว่ายังไม่รีวิวดีกว่า บางปืนมันคล้ายๆกัน ตาย ยิงแรงขึ้น ปืนนี้มันดีมันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ถือว่าแนะนำปืนนี้เลยที่ผมใช้ยิงบ่อยแสดงว่ามันดี วับ วับมาตายอีก ปาบ มันเยอะแหละคือถ้าเกิดยิ่งคนน้อยแล้วเล่นกับเล่นเล่นกับ ไอ้คนโปรอะ มันบอกได้เลยว่าก็น่าจะแพ้บ่อย อืมแจกฟรีแจกฟรีสาม หน่อ เอาดิ แจกฟรีสามหน่อ ยิงหัวเข้าไป อืม เอาให้หมดเอาให้หมดปึ๊บ ป๊าบ วับกลับไปไอ้นี่อุ้ยอุ้ย ปึ๊บ ดับบับวายุ มันไหวแล้วไหวแล้วปื้อ ปึ๊บนี่แลกการยิงแบบแลกการเด้ ทีนี้เป็นขวดขว้าง เอ้ยไม่โดนอีก ฮึบโอ้ยไม่โดนอีกอึบโอ้ยไม่โดนอีก เล็งยากไอ้ขวดปลานี่มันเล็งยากกว่าอีก เอ้ยหวัดดีครับหวัดดีวับ ลูกซองนี่หายตัวนี่เนี่ยตายละตายเรียบยกยกแก๊ง พุ่งเข้าไป ปึ๊บ วาบกลับไป ปึ๊บโอบอ่าทีนี้รู้สึกว่าได้เปรียบแล้ว จี จี โอเคพอใจแล้วพอใจแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ จี จี นี่ <laughs> ข้อดีคือเราอึดขึ้นนะก็บอกเลยไว้เลยอึดขึ้น โอ้ยกระตุกอีกไอ้กระตุกโอ้ย โอ้ยชีวิตกระตุกกระตุกโอ้ย เอ้ยกระตุก โอเค เฮ้ยพอ โอเคตอนนี้ก็ผมผมก็เล่นแมมทีมอีกอีกแมมหนึ่งนะครับก็เลยก่อนจะจบคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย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  เดี๋ยวยิงไม่เข้าอีก ปาระเบิด ปาระเบิด อืมเอ้ยเอาดิเอ้ย เอาดิ <laughs> ปาระเบิดใส่ ปาระเบิดอืมปาหัวกระแทกหน้าหาเด้ทีนี้เอาดาบ วาลี่ตู้ วาลี่วับกลับไป <laughs> หลบหลบทันสิครับหลบเฮ้ยโดนโดนโดนแม่โอ้โห โดนเยอะแล้วโดนเยอะแล้ว ฟ้าผ่าฟ้าผ่า นี่นี่โอ้โห จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับพุ่งเข้าไปโอ้ติดติดติดอ้าว ปึ๊บ อืมสวยครับ หลบหลบกับดักโอ้เกือบไปเกือบไป จังหวะนี้ครับอือหือ ตามที่ทางลงไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฟ้าผ่าก่อนฟ้าผ่า ฟ้าผ่านี่ ติดสโล ความสามารถผมผมมี skill เสริมนะครับ คว้างโอ้โหคว้างสูงสูงเกินนี่เอ้ย อันนี้ก็ได้เปรียบแล้วเราได้เปรียบแล้ว จังหวะนี้พุ่งอืม ปึ๊บ วับกับไม่ทันอีก ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ยังได้เปรียบอยู่นะคะแนนได้เปรียบ เปิบเปิบ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะอาวุธทั้งหมดสามอันนี้ กระตุกกันเลยทีเดียว ก็เอาเท่านี้กันนะครับคุณผู้ชมก็จบไปนะครับสำหรับเกม Pixel Gun Review ในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ